อ่านี่
เขาบ่มืดไปใช้
ยังไม่ได้เกี่ยวข้าว
กินนี่ มาสิย่างบ่ได้ได้กินนี่
เป็นไง
จริงแล้วลงมาแต่เล่าเข่าแล้วก็ ไถไปเลยแล้วก็ ปีให้มาลูกกิน
อืม จะไปตลาดชิโน่คือจะไปวัดไปว่าแท้นี่
มีเสือนุ่งมีเสือชุบนะ
อุ้ยเสือนุ่ง โอ้ใช่สบายเก็บไห่นะให้แล้วนะไม่ตู้นะ ไม่เสือนุ่งว่ะไม่ตู้อ่ะ
อันเสือนั่นก็เอาไปหน้าสามตัวสี่ตัวรถตกกระต่างเมียนงูน้อยกินจน
บอก น้องพิงจะไปใช้บัตรนี่ไม่ตู้มาหอดเลย โอเค กินข้าวหรอบ่
เนี่ย
ไปได้ไปกินอยู่นอกคนละมันร่มมึงกี่ตมเลยนะเอาฉีดแล้วแล้วเพื่อนฉีดพื้นรถ
ได้
อ้าวเงินไว้ใช่หนังเงินเงินเอาไว้ดูเออมันสิ ไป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 เลยไปไปตลาดนู่ก่อนบ้านนี้ มา เอาไว้ก่อนลูกหลานแม่มือวิ่งมือจับ
เอาเมียนนะนั่งเมียน
ไปก่อน อ่ะพี่ตู่เลยตู้ อ่ะสบายดีป้าลุง
ไอ้
เลยไปตู้หิวข้าวอะไรว่าจะไปกินเพอแซ่บ
คุณบอกว่าจริงๆมากินเขาคงกินยาคนบอก อันแรกมันเตรียมมาขลังมันบวมไม่ได้
อ๋อ เฮ็ดไหมเฮ็ดไหมป้าลุงยังบ่เห็น
สวัสดีปะลุง
เลยน้องพิงจะไปใช้นี่
ไม่หนักนุ
ตลาดนู้
เอ้ย
เอ้ยยังนะ
เอ้ย
เอ้ยแขกว่ะบ่แม่นบ่เอ้ยแขก เอ้ยบ่เบิ่งแม่ถามนี่อีหลาจะไปตลาดนู้อีหลาจะไปชื่อหยัง
ชื่อขนม
ไปชื่อขนม <laughs> ว้า
เอ้ ยเอ้ย
ให้เอื้อยนะถามเอื้อยลูกเอื้อยไปใช้
เอ้ยไปใช้
บ่บ่บ่ยืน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 บ่กอดข่อยบ่เบิ่งเอื้อยลูกค่ะโอ้น่ะประตู
เอ้ยไปใช้
เอื้อยไปนะ เอื้อยไปนะดุ
แนะนำ
คนนั้นน่ะงัวแพ้บ่งัวเอื้อยบ่ซานี่ คิดว่างัวเอื้อยได้คือย่างตามรังกัน
แม่แม่ให้เหมือนไหม
อ๋อบ่ได้เลย
แม่ให้เหมือนไหม
บ่ทางนี้นั่นนี่ลูกมันเปื้อนได้เจ็บได้ลูกล่ะ บ่ได้ล่ะ
แม่
ไปบ่จ้าประตูบ่จ้างบ่เกี่ยวข้าวนี่เหรอลูก
แม่เจ้าให้เหมือนไหม
บ่เฮ็ดบ่ได้ดอก
เฮ้เฮ้ได้
ส่งข่อยส่งข่อยก็เปื้อนแล้วเหรอ เนี่ยพยางมานะ ไอ้ตู้ยังยางมานะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ค่ะไปบ่ไปไปเกี่ยวข้าวประตูประตูสิจ้าง เอาบ่ค่าขนมบ่ลูกเอาบ่ น่ะประตูเอิ้นพุ่นน่ะ ฮะ บ่แม่นงัวข่อยเหรอลูก
มัวคอย มัวต่อเล่
งัวเจ้า มันงัวควายเมนบ่ไปตู้นะเมนบ่ไปตู้ย่างมานะพิงอย่าเจ้าอย่าจับเลยเสือเด้อ ขี้ดินเด้อเด้อ
对呀，
เบิ่งดูหายเบิ่งดูหาย เห็นบ่
对呀，
จากได้จากตู้ยังได้หันย่างมาเห็นบ่เมนบ่ตู้หลาเขาเนาะ
เอ๊ะ
หืม
เอ๊ะ
เห็นบ่
ชื่อนะ
โอ้แม่นโอ้แม่นตู้หลา เราไปตู้หลาเพิ่นให้นะ คล้ายๆกันบ่ลูก เออบ่แม่นในตู้อยู่แต่บ่แม่นมีตู้ลาเจ้า เออใส่กรุ๊ปใส่ฉินคือกันได้ใส่เชือกคือกัน
แดงคือกันบ่
เห็นบ่แม่นบ่ไปตู้เจ้าวันนี้ มีตู้อยู่ลูกมีตู้อยู่แต่ว่าบ่แม่นมีตู้ลา
ตู้อยู่หังบ่แม่นมาตู้ดา
ข่าวแล้วลูกมีตู้ไปใช้
ไม่ใช่
แต่น่า
ไปบ่ไปน้ำเราไปบ่
กระโดนนะ
ฮะเอาขนมน้องขนมเอื้อย เออเดี๋ยวเขาซื้อไม้ลูก น้องพิงก็มีอยู่ขนมมันรสปลาน่ะไปไปไม่ตู้ไป ลูกยืนยืนยืนลูกยืนข่อยสิร่มนะลูกยืน
ไม่คือกัน
เออฉันคือกัน
กันได้ว่ามันตู้หลา
ฉันคือกัน
ไม่นั่ง
เพราะเพราะนั่นนะพอไปรับเอาไปตู้ไปตลาดอยู่เพิ่นคิดว่าไปตู้ย่างมาก่อนพ่อเลย
เออพ่อไปอันแม่นบ่รถคันสีนั่งข่าวผมหา
เออ
เห็นอยู่หา
เพิ่นว่าไปตู้เพิ่นเลย
ไม่คือตาไม่คือกันบอก
กระตาก็คือกัน
แต่ก็คือกันเพราะจังว่าเป็นตู้ลาหันแล้วค่ะ
ไม่นั่ง
ปลาโต๊ะไอ้ลูก เออกระตาก็คือกัน
แม่นั่งด้วย
อ้าว
นั่งกันไปเลย
เฮ้ยอย่าน่ะ อ้าว บ่มื้อนี้วันหยังน้องผิงคือบ่ไปโรงเรียน บ่ดอก
บ่อยากไป
บอกบอกบอกอันน่ะบอกอันคุณยายด้วย บอกบอก เอฟ ซี ด้วยบอก เอฟ ซี น้องผิงด้วยมี เอฟ ซี น้องผิงบ่
มีชื่อเพียงว่าบอกว่า
เป็ด
เขาจะหิวแล้วว่ารู้
บอกด้วยเจ้าเจ้าก็บอกด้วยว่า เป็นหยังน้องผิงคือบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้บอกว่าดงด้วยลูก
ไม่หิวเป็นว่า
วันหยังวันหยัง
มาปะฮะมาสู้เถาที่ตาข้าพูดพระพูดพระ
หืม เด้อเด้อทำมาเจ้าเว้าเก่งนั่นทำเจ้าฮู้นั่น แม่สิชื่อเสืองามให้มื้อนี้
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
แม่แม่ตู้แม่ตู้เปลี่ยนนั่งอีดิแม่ตู้เปลี่ยนกับพ่อตู้เชนดี้ฝากเงินมาให้น้องผิงชื่อเสืองามมื้อนี้
อยู่ไหน
อยู่อยู่เชนู
ที่นู่นใช่
อาจจะเว้าดูเด้อแม่สิถามเด้อ
ไม่ใช่นู่นใช่
ฮะ
นู่นใช่
นั่งอีดิแดงดิข่อยล่มได้ นั่งดิ เด้อข่อยสิถามเด้อ น้องพิงเว้าหนึ่งวันเป็นบ่
อืมเป็น
เอาเราเว้าดู
หนึ่งบันสองชูสามสี่สี่สี่
นั่งดิ
ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก่งหลาย เอาเอาไว้ เอาบอกกอไก่ด้วยป่ะนี่ จะจะเห็นได้มือเปื้อนได้ดุ เชื่อเปื้อนเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไปหลาดโน่ได้เพิ่นเพิ่นบ่ขายเพอให้ได้ ทิมไหม มาไหม เงย น้องพิงปีหนึ่งมีจักเดือน
ที่ทางเดือนมาหนึ่งมาก่อนเดชะ
บอกดัง
กุม ภาโทสะมีนาโทสีวิสานันหะห้าหกมิถุนาแล้วก็ แปดสิงหา กันยาชิตุกามิคติกา ไม่เหรอท่านบ้า
สิบสองเพิ่นมาเลยน้องไปแล้วน้องไปแล้ว เจ้หูน้องไปแล้ว แม่ท็อปนั่งลูกลูกป้าป้าป้าขอชิลมป้า อ่าเนาะตอนนี้ทางพ่อน้องพิงเพิ่นเมื่อหับเอาไม่ตู้ว่าจะไปตลาดโน่ โอ้บ่อย่าย่างให้เรากี่ตมมื้อแน่น่ะพอเจ้าล่างฉีดรถเมื่อคืนนี่ยังบ่ได้นั่นเลยนี่
แม่
หึ
แล้วเราเห็นอย่างนั้น
หึนั่นน่ะเห็นบ่ติดรถรถแตกเมื่อคืนนี่ติดรถแตกเบิ่งดูเบิ่ง น่ะพอไอชินน่ะพอไอชินเมื่อเลย บายบาย
ไปไหนเนาะ
ตลาดโน่
แม่เล่าเล่าใส่
เอาเมื่อไปหน้าประตุ้ยไปได้ดุ มาแต่หน้าไก่ ถิ่มมังงางนี่เลย
กินตัว เนี่ย
เจ้าจะไปเหยียบด้วยขี้ตุ่มลูกเด้อ ติดรถแล้วนี่พอเจ้าเครียดอยู่นี่
แม่
ติ่มแตกว่านี่เห็นบ่นี่ เด็กแทงเขา
แม่มึงแม่
พี่จะมาเบิ่งทางนี้
เฮ้
นี่เห็นบ่นี่ ติดรถทอนแตกเลยเห็นบ่
มัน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 ไม่ใช่ใช่
มันแตกอยู่ ทางมาแต่บ้านเสาแตวดูเอ้ย
ว่า
ขี้ต้มขี้ต้มเกือบขี้ไล่ได้ดู น้อย มานี่ เฮ้ย
ตาเอาอย่างนะ
อืม โอ้ ตุ่ม ถ่ายืนถ่าไพ่นี่นะ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะไม่ตู้นะ
มา ถ่าฟ้าก็ไปตู้
บ๊ไม่ใช่
ตู้ไอ้ซ่าไอ้ซ่าก็สิไปนำบ่
ไป เอาเพชรกับชีไปน้อง
เฮ็ดดีๆเชื่อนะ ไอ้แพ้ก็สิไปบ่ อืม มานั่งอยู่โต๊ะถ่าแล้วปะ
บอลลิงแล้ว
อยู่นอกคุย ใครอยู่นอกน่ะเจ้าอยากให้แม่พันอยู่นอกน่ะเจ้าเว่าหันให้ป้าดุงฟังหน่อยลูกพิงประเดียนน่ะครูไก่อันครูครูยุ่ยน่ะเพิ่นสอนหยังลูกล่ะ
หาขอ
กอ
ไก่ขอไก่ขอไข่
เฮ้ยคอกอเหรอกอไก่
กอไก่ขอไข่ ควายมอมัว โตโต เจ้าเสือโซเชือกเงยนึงตัวเล็กฟ้า ตัวเล็ก
นอเล็กยัง
ตัวเล็กขมูตัวตาใบเบิงผู้สูงใช้ปุ่ม ชูชาดาวนกปีนได้ไว้ห้องยังพบว่าด้วยหนักพบผลหน้าบ้าน ผลเด่นเด้อันนี้สวยเพียง
เออ
ผลเด่นดีพอผู้เขียวนะพอไพ่ในเต่าพอเมียในบ้านเราจะดีไข่เราข้างงองเดียเราเลี้ยงกินกล้วยพอวีพระเด่นพอหาน้องยังเออยังยังเรือข้างข้าง
โอโอตักน้ำ
เออตอนนี้ เออเรือข้างข้าง
โอ้ยฉันเขียวเหียนได้นี่เริ่มเขียวเหียนได้กินอมยิ้มได้เลยเห็นบ่นี่ เห็นบ่ อมยิ้มได้ใช่แม่นบ่ใช่เย็น แม่นบ่แม่เย็นแม่นบ่
แม่
แม่นบ่บ่แม่นดิ บ่แม่นดิ
ตัวเราคู่กันนะ
เอาออกกำลังกายไปได้คุยยืนชอนนะยืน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 ต้อง
แม่
อืม
มันเราคู่กันนะ
เออห้องเพลงชาลาวให้ฟังหน่อย
ชาดาวต้องแม่ใจยาเอาหัวหัวนะชูชูชูใจ โอ้แม่คุย
มันได้ว่าพันว่าพันนะว่าโอ้ยสิว่าชาลาวนะเราอะ
หัวใจ ชาดาวต้องแม่ใจเอาหัวหัวนะชูชูใจ
จะเพลงอย่างบาทนี่
พ่อแม่คุยหัวใจชาอีนะห้องแม่เพียงเดียว
หัวไว้หัว
ดีเดียวพอเผาเผาหน้าผู้ชายนางด่าพร้อมใช้ให้สิ่งเพียงแค่ นะใช่ดูเด้อ
ประตูประตูเราอะน้องพิงห้องเพลงยังนี่ชาติลาวเลยพูดแต่ว่าชาติลาวเลยมาต่อไปห้องบูบูฮูเพลงอย่างเลย อ่ะ มาดู เออห้องไงดีได้ประตูว่ะ ห้องเพลงกับบ่ถึก โอ้ยมาได้ไหมมาได้ไหม เฮ้ย เออ <laughs> เอาว่าประตูเราเว้ายังประตูเราเว้ายังประตูเราว่าห้องเพลงยัง หืม ถามประตูดูประตูฟังบ่เพลงร้องเพลงชี้ห้องให้ฟังแค่น่ะ อ๋อ มาเลยรถใหญ่มาเลยลูกไปไปไปเข้าในเฮือนไป
บอ
ค่ะวันนี้อยู่เฮือนไม่ได้ไปโรงเรียน
เพื่อนไปน่ะหนู
ตลาดนู้นอย่างไรหยัง
เราได้ทุ่งดินเราได้เราได้อันนั้นคือยังไงนะ
หืม
อันนั้นอันนั้นมันคือยังไง
บอกเออ
นะ ตอนพิงที่มาแกะ
พาพาพา ทำสบายน้องพิงยังได้ของดิ่นนะน้องพิงน้องพิงนมมือขึ้นนมมือขึ้นดู ขอบใจ
เธอไต
แม่ตู้
แม่ตู้
เปลี่ยน
เปลี่ยน
พอตู้แซนดี้
ตู้เชียนดี
ขอบใจละลายเด้อ
จะไล่หลาเลยหลาไล่คงหยิน
ที่ฝากเงินมาให้หลานน้อย
ไปเลย
ที่ฝากเงินมาให้หลานน้อยซื้อค่าซื้อขนม ฮัลโหล เราก่อน ในตู้เราบ่ฝากเงินมาให้ได้ดุ แม่ดูไว้ ปะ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  โอ้ยลูกสาวข่อยนี่กะ เอากดไปเลยบัดนี้ เอาไปเลยกล้องกับบัดนี้ โธ่อย่าเข่าในกับหอยเข่า หูเกี่ยวเข่าน้ำบ่อพันหมูไป เอาหนึ่งน้อยเราไปเกี่ยวเข่าน้ำบ่อพันเลย โอ้เห็นบ่เข่าเรางามซับ
โบนาจะได้
เฮ้ย จะไปดินอยู่นอกเนาะเจ้าบดจับขี้ดินดกไม่ได้เชื่อข่าวอันเปื้อนนะเฮ็ดไม่ได้ขี้กระเดือนได้นะเฮ็ดลูกละเอี้ยเห็นซับเราไปเช็ดเชื่อแล้วเพิ่นบกขายขนมให้ได้เชื่อเปื้อน อุ้ย เข้าในแล้วปลาดุงเลยเนาะ ดินอยู่นอกดินอยู่นอกแล้วก็แม่ชวนเขามาในก็งอแงอยากถามเราถามพ่อครับแม่ตู้ พอลงไปครับเอาแม่ตู้อยู่พอดีแม่ตู้มาแต่นามาพี่ลูกมา มานั่งดินนะ อืม มาลูกมา อ๋อ
แกะแกะ
อืม
แกะ
อ่า
แกะ
คนสวยน้ำตาเตะน้ำตานี่
แกะแกะ
มาแกะมา
แกะ
เออแกะให้ชื่อไห่นี่
พี่บุญ
ไอ้บุญไห่ยังนี่ ฮะเป็นยังจะไห่
เดี๋ยวก่อนนี่
ไม่นี่ อ่ะแกะอันเดียวพอลูก บ่บ่ไม่เห็นเลยมา
เอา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 นี่ออกได้ไหม ออกได้ไหม
อ๋อเดียวพอลูกมันติดเชื้ออะไรคะมันบ่มีเชื้อนุ่งไปละนุ่งน่ะ น่ะโอ้ยขี้มูกหายเลยขี้มูกออกแล้วนี่บ่งามเลย
แม่ แม่ แก แกอีกแม่มา
บ่จะชิวมันไผบ่นี่ลูก
มันดูนะไผ่
ฮะ
ดูน้ำเมย์เลย
บ่อยู่น้ำไผ มันนี่อะไร
แม่แก แกอีกแม่
โอเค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 บ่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 
แม่บวงเห็นเรียกอาจารย์นะ
ดิอันเดียวพ่อลูกเดี๋ยวไม่ตู้มาไปไปหลาดโน่ได้นี่ บ่มาแต่หลาดโน่หน่อยลูกที่อยู่น้ำไผ่มาได้น่ะลูก
อยู่ในไผ่
ฮะ
มันอยู่ในไผ่
บ่อยู่น้ำไผ่ อยู่น้ำไผ่จ้ะ
เจอแม่ปุ้น
อยู่น้ำแม่บุญเอาแม่จะไปเวียกลูกแม่จะไปสบายดีแล้วลูกแม่ไปถ่ายคลิป บ่อยแม่ไปบ่สบายเลยนะ เป็นยังนะ อยากแม่อยู่น้ำอีก อยากแม่อยู่น้ำจักมือนะ หืม สอง สองมือหามือสี่มือ อายุลายแท้
ไม่แก้
แต่ว่ามือเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนนะถามว่าสิอยู่กับไผบ่บ่อยู่นำไผอยู่นำแม่บุญกับป้าปาคนเดียว แล้วก็แม่เย็นก็บ่อยู่ อยู่แล้วแม่ไปหาเงินชื่อ จ่ายค่าเรียนน้องพิงแล้วก็ค่า นมน้องพิงอีหล่าอย่าไปเช็ดเฉือเด้อ โอเคบ่วันนี้นะอ้าวเหนียวใส่ตัวนี้ มันเป็นสลามเป็นของดินเล็กน้อย เช็ดเฉือบ่ออกได้ถูกเอ้ยมันก็เป็นน้ำพิง หืม
โอ้ ลูกไปชะเล่าเป็นหน้านั่นแม่
บ่
มา โอเค
อ๋อ อยากให้แม่อยู่น้ำบ่ลูก บ่อยากให้แม่ไปเวียกบ่ เอ้าแม่บ่ไปเวียกเดี๋ยวจะเอาเงินใช้ซื้อขนมซื้อนม ค่าเรียนน้องพิง บ่ลูกจกข้างหลังหนึ่งอันนี้อย่าเช็ดจะเชื้อแม่บอกอยู่ว่าจะเช็ดเชื้อวายนะมันติดเชื้อบ่บ่อยากออกเลยลูก
เอาออกเด้อ
นี่เช็ดใส่กระดาษชู่นี่ หึ จก อืม นั่นแหละแม่ว่าอยู่อย่าให้อย่าให้นี่ขี้มูกออกแม่ว่าอยู่ ตัวงามนะขี้มูกคนมีขี้มูกนะเนาะปลาดุงเนาะ วันนี้ให้แน่ไหมปลาดุงมึงลูกงามเดี๋ยวบ่นี่
น้ำแบบ
ให้ตาหวานมึงดู จะรวยตาหวานเห็นยิ้มงามมึงด้วยยิ้มงาม
เออ
น้องพิงจักปีลูก
สิปีห้าปี
ฮะ
สิปี
สี่ปีห้าปีบ่แม่นลูกบ่ บ่บ่บ่บังคอยเห็นไหนบ้าง น้องพิงนั่นสามปีลูกละ
น้ำพิชนะชาปี
สามปีกับสามเดือน
ชาชาปีตั้งสามเดือน
โดย น้องพิงยังบ่ฮอดสี่ปีพูนปีหน้าเดือนหกผู้เจ้านะสี่ปี อ่ะบ่บ่ดิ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 มันสิติดตีนเจ้า บ่ถิ่มไปโรเร่ลูกมันสิติดเสือนะถิ่มลงนี่ลูกล่ะ ขนมกระปากบ่นี่ อยู่เพื่อนหาแม่กว่าแม่พาแม่ตู้ไปโน่ไป อยู่บ่
อืม
บ่บ่บ่แม่สิบ่บินั่นดอกมันสิติดมือ เป็นของเด่น บ่อยากให้แม่ไปเวียกบ่อยากให้แม่ไปสบายดีเสาร์อาทิตย์น่ะบ่ลูกอยากอยู่กับลูกพิง อืม บ่มีเงินซื้อนมได้ลูกเอ้ยเจ้ายังกินนมเก่งซะ หายนั่นขี้มูกออกก็ได้หายนะบอกไปบอกงามเลยปลาดุงเอ้ย น้องพิงตาตีบนะ บ่ลูก ไปโรงเรียนน่ะครูถามว่าเจ้าชื่อหยังจะบอกครูว่าไหน
ตาฉลาด
พิงกี้
ตาฉลาด
พิงกี้จันสลัดเออ น้องพิงอยู่โรงเรียนยังบอกคุณยายนะลูกบอกป้าลุงนะบอกเลยบอกมีตู้พ่อตู้เนี่ย อย่าอยู่อนุบาลยังเจ้านะ หึ
หวานเขาด้วย
อนุบาลยังเพิ่นเอิ้นอนุบาลยังอนุบาลครูยุ้ยสอนนะ
ขอไข่ขอไข่
อนุบาลยัง บ่แม่นอนุบาลยัง
บ่ห่อ
ของยัง
ห่อห่อเขาด้วย
ของครูยุ้ยนะอนุบาลยังของครูยุ้ยนะอนุบาลหนึ่งหรืออนุบาลสอง
หวานหนึ่ง
โอ้ อนุบาลหนึ่ง เจ้าน่ะปีนี้อย่าอยู่อนุบาลหนึ่งปีกายนี่อยู่ฝากเด็กเลี้ยงเด็กเจ้านะ อ้าสิยังบิด อืม ป้าสั่นมีแต่รอถ่าพอเพิ่นก่อนปลาดุงเลยเนาะพอดีพอเพิ่นลงไปเอาแม่ตู้อยู่แล้วก็
จูนะ
แม่นเอาข้าวไปซีเลย พอดีไปตู้เรามาที่ให้พาไปตลาดเนาะไปซื้อน้ำมันมาใส่จักตัดข้าว เนี่ย เอาทางเบิ่งจักมือแล้วสะบุญก็สิได้ไปซอยพ่อกับแม่เพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่หน้าเพิ่นแหละ มองทางเบิ่งก่อน
แม่นั่นไม่เห็นแล้ว
เมื่อน้องพิงเพิ่นไปโรงเรียนก่อน
เอาอันนั้น
ตอนแรกให้พ่อเพิ่นไปรับเดี๋ยวสะบุญก็ไปสิไปเกี่ยวข้าวซอยทั้งพ่อแม่เพิ่น เกี่ยวข้าวเก็บข้าวกู้ข้าวอะไรเนาะพอปีนี้กระทั่งน้องชายหลากับบ่อยู่แน่ แต่เก่ายังมาพ่อเพิ่นได้ค้นข้าวคนหน้า เนาะไปรอถ่าก่อนปลาลูกเอ้ย ใครมาน่ะ
ค่ะ
หืม
ป้า
ปลาเก็บไปไปเก็บไปที่นี่พ่อลูกนี่นี่ไปที่นี่ใจอิงในเสือเจ้าเด้ออ๋อบาทนี้เช็ดบาทนี้บ่ทันคักๆบาทนี้
ป้าจะเจ็บไปแล้ว
เอ้าปลาปลาไปป้าคักๆบาทนี้
ไม่ไปบ้านแล้ว
เอ้าบาทนี้ไปป้าคักๆปลาปลานี่ให้เกิดบาทนี้นี่
เอาบาดนี้
เรียบร้อยเลยบาทนี้
เจ้ายังเล่นอยู่บาดนี้เจ็บกับปา
แม่บอกว่าให้เก็บไว้เดี๋ยวยังบ่เก็บอยู่ ไอ้ชายขนาดนี้บ่ มาเร็วคนในตู้มาแล้วครูไอ้ขี้ตั้มขี้ตั้ม
เอ้ยลูกคนลบนะ
ให้ให้เจ้าล่างรถอยู่นี่อยู่นี่
ฮะ
ให้เจ้าล่างรถอยู่นี่อยู่นี่ ล่างล่างไอ้ยังเจ้ามันเปื้อนนะล่างไอ้ยังอยู่นี่นะคนนะ
โอ้ยมึงแน่บุ๊
ตั้งใจสัน มีเงินบ้างนะลูกเอ้ย
ยังไงนะ
ยังอ่ะนะ บ่ดีใจบ่ พอดีใจบ่ เอ
สบายด
อหีน้ามืดแท้ไปตุลานี่
โอ้ผมมืดไปใจ
ยังไม่ได้เกี่ยวข้าว
กินนี่ มาสิย่างเมื่อไรได้กินนี่
เป็นยัง
จริงแล้วลงมาแต่เล่าเข่าแล้วก็ ไถ่ไปเลยแล้วก็ ปีไถ่มาเลยกินนี่
อืม จะไปตลาดชิโน่คือจะไปวัดไปว่าแท้นี่
มีเสือนุ่งมีเสือตกอยู่นะ
อุ้ยเชื่อนุ่ง โอ้ใช่สบายเก็บไห่นะให้แล้วนะไปตู้นะ ไม่เชื่อนุ่งว่ะไปตู้อ่ะ
อันเสือนั่นก็เอาไปหน้าสามตัวที่ตัวรถตบกระต่างเมียนงูน้อยกินจน
บอก เอาพิงจะไปใช้บัตรนี่ไปตู้มาหอดเลย โอเค กินข้าวหรอบ่
เนี่ย
ไปได้ไปกินอยู่นอกคนละ อย่าได้ขี้ต้มขี้ต้ม เจ้าสิล่มไหมลูก ป้าป้า
แล้วเขาลงมา
ฉี่มาเลยบ่
ตีข่าวแล้วมัน
อืมเอ้ยพี่ พูดอยู่ว่าขี้ตุ่มนะมักแล่นไปพูดอย่าแล่นลูก เออของพี่ไว้ อ๋อเป็นอะไรเมื่อนอนในตู้คืนนี่เฮ้ย คืนนอนกับแม่อยู่บ่
สบายดี
เอาน้ำให้แม่นี่
บ่
กินยาอยู่ป่ะ
คืนนอนกับแม่ป้าอยู่บ่นอนกับแม่เย็นนะ ไปกินยายัง
จะพูดไปกันเด็กแต่มันเป็ด
เฮ้ย พี่มาพี่ลูกมาไหม อย่าเล่น มาพี่มาไหมป้าป้าฉันรถเข่าให้ลูกไหม เอาไหมเอาไหม เอารถเข่ามาไหมลูกไหม เจ้าอย่าเหยียบขี้ตมเด้อรถ
เขาย่อเข่าแล้วย่อเข่าลายแล้ววะ
อ๋อที่เอามาจากชอบเพื่อย่อเขาลาย
บอสแต่วงตูในช้องอีมาเอาซิป สาวคนเอาสองกินนะ
เพิ่นเพิ่นยืมบ่
ยัง ยืนกิน ทางเนี้ย
เคยดีแน่
บ่เลยบ่นี่อันนี้ควรตรงซ้ำถอบนี่แหละ
ก็เลยเคยดีก็เคย
น้ำเย็นบ่ได้ ได้จบอีกแล้วนะ
หัวน้ำก็ได้ไม่ตู้หัวนั่งน้ำบ่เย็นพุ่น
คนเอาไปนะ
อย่าพาน้องดินหน้าน่ะเก็บได้ อ่ะวันนี้เนาะ อ้าว โอ้
ไม่มาถามไม่มาถาม
โอ้วันนี้ เช็ดวันนี้
เนี่ยพอเท่าไหร่เยอะนี่น่ะ
อ้ามมาเนี่ย
เจ้าพอป่ะ
เออ
เออ
ว่าเอากำนึงมาอะไรถ้ามันไม่ใช่เบรกลากป่วย
คือพี่แต่ขับไปได้ทำป่ะ
เอาเขา เอาไปลูกใส่เบรก
อืม ช่องสอบบ่อยนะ
น้องพ่อไปตัวนึงเลยมึงจ้า มึงจ้ากูกองเขาไปนะตัวรับมันเป็นลูกของมันเวทนะ
อืม
เอากันเวทมาได้ งามเลย
เอาไปไว้ลูกฉลามน่ะไปมันนี่ไป ฉลามไปไว้เด้อเด้อ
อุ้มบ่วันนี้ด้วยไปทำไม
เด้อเขาใหม่ก็กินอยู่
น้ำบ่ใส่ ใส่เกลือเนี่ยนะ
หืม
หอมเลย
บ่หอมปานใด เหนียวเพิ่นว่าพอต้องพิงมา
หากินมุกแล่นบ่ปิง
ไว้โพด
หากินมุกแล่นไม่นัดบ่
มึงเล่นใช่
เอาคนนี้มุกแล่นเนี่ยมาให้บ่
โอ้
เรื่องทำไม
เอาให้ถุงยางหูนึงเขาใหม่นะ
พ่อพิมพ์ใช้ ชื่อหน่อย
เอ้ยย่าเราเอ้ยเดี๋ยวชื่อไม่ดูให้เอ้ยหนีบก่อนน้องพิงกับมีอยู่น่ะ
อันตัวเจ้าไว้กระปุกอันน่ะทองอันมื้อนั้นน่ะจะไว้ใส่สัก
ไป
มันกระปุก
ใช้ของเจ้าจะใส่
ในห้องกูเห็นเลย
เฮียลงพืชบ่จ้ะ
ทำไม
พิงไว้กล่อง
เหนียว
จาน
ป้าสันเนาะบานนี้ จะได้พาไปตู้ไปตลาดนู่ก่อน
ยา
ไปขึ้นรถไปลูกไปไปใช่พาน้องขึ้นรถถ่าไป น้องชี้เหยียบตมบ่ได้ตมน่ะพอล่างรถอยู่นี่ไปขึ้นรถถ่าลูกไป ไปยางขนมน่ะมาพี่มาขนมน่ะมามาไว้รถก่อน เอาไว้เทิงก่อนมา มาบ่น่ะมาให้แม่บ่น่ะ ถ้าขาดบ่ได้เนาะบ่ว่ากันเด้อ จะไปเจ้าน่ะบัดนี้น้องขึ้น ไปไปไป ไปไปใช้พิง
ไปไปหนังลูกจ้ะ
ไปซื้อหยัง
ชื่อชื่อชื่อตัวยังไงนั่น
ยังชื่อตัวใหญ่ๆใหญ่มุมบ่
ตัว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 ไม่กุ๊กกุ๊กนั่นน่ะเนี่ย
ยัง
มีปลา
มีปลา
ขาดยาลุงงง่อย
ไปขึ้นยาย มันรถมึงกี่ตมเลยนะเอาฉีดแล้วแล้วเพื่อนฉีดพื้นรถ อ้าวเงินไว้ใช่หนังเงินเงินเอาไว้ดู เออมันฉีด ไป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 เลยไปไปตลาดนู่ก่อนบ้านนี้ มา เอาไว้ก่อนลูกหลานแม่มือวิ่งมือจับ
เขาไม่มานั่งเงิน
ไปก่อน อ่ะพี่ตู่เลยตู้ อ่ะสบายดีป้าลุง
สบายดี
เลยไปตู้หิวข้าวอะไรว่าจะไปกินเพอแซ่บ
คุณบอกว่าตื่นมากินเขากินยาคนบอก ตอนแรกมันเตรียมมากำลังมันบวมมันแหลก ประกวดเรื่องบอกกำลังบวม
ไปไปซัน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้พาแม่ไปตลาดก่อนเด้อสบายดีป้าลุงบ่สุขๆทุกคนโดย